เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะกลับมาอีกครั้งกับ Dragon Ball Z Dokkanbattle วันนี้จะมาทำคลิปรีวิวตัวละครตัวฟรีตัวหนึ่งที่มันเคยเป็นอดีตสุดยอดตัวฟรีและตอนนี้เนี่ยก็ได้กลับมาเป็นสุดยอดตัวฟรีอีกครั้งในยุคนี้นะเพราะว่าการมาของการ EZA นั่นเองนะครับตัวละครนี้นะครับโกคูเวอร์ชัน C เนี่ยมันได้ EZA เรียบร้อยแล้วก็มาพร้อมกับอัปเดตใหม่นั่นแหละเพราะว่าตัวนี้เอาจริงก็เป็น LR ตอนช่วงอัปเดตระบบใหม่ต่างๆนานาก็เลยเป็น LR ตัวใหม่แจกฟรีให้กับผู้เล่นในช่วงนั้นแล้วก็ตอนเนี้ยครับมันก็ได้ EZA เพิ่มมาอีกซึ่งบอกเลยว่าหลังจาก EZA เนี่ยมันแกร่งโคตรๆเลย เก่งกว่าตัวกาชาบางตัวด้วยซ้ำผมพูดเลยนะเรามาลองดูว่ามีความสามารถอะไรอัปเกรดขึ้นมาหลังจากการ EZA นะครับมาดูความสามารถกันนะครับหลังจาก EZA เนี่ยผู้นำก็จะนำให้กับทีมของไซย่าซาก้านะครับคิบวก4ทุกอย่างบวก 130% แล้วก็ออไทนะครับคิบวก3 ATK Defense HP บวก 70% นะนำไซย่าซาก้าได้เพราะของเก่ามันนำไม่ได้นำแคทนะของเก่าก็นำเป็นตัวละครทุกสีทุกธาตุนะนำ 59% แต่หลัง EZA ก็คือนำไซย่าซาก้าได้เลยเพราะว่ามันทำเพื่อแบบว่าให้ตัวเนี้ยเป็นผู้นำทีมเพราะว่าอัปเดตใหม่ครั้งนี้มีลูกทีมตามมาเป็นพวกตัวฟรีเวอร์ชัน Z นะครับเขาเรียกว่าไงตัวฟรี fighter Z ไม่ใช่เวอร์ชัน Z ส่วนในเรื่องของตัวท่าไม้ตายนะครับไอตัวเนี้ยหลังจาก EZA นะครับท่าไม้ตายเล็กเป็นการเพิ่ม ATK Defense 50% 1 turn ส่วนท่าไม้ตายใหญ่นะครับจะเป็นการ Stack Defense แบบ 50% Stack Defense 50% ท่าไม้ตายใหญ่ 8 ปีเลยฮะแล้วก็เป็นการ Greatly Raise ATK 1 turn ก็คือเพิ่ม ATK ตัวเอง 50% 1 turn นะครับเอฟเฟกต์เหมือน 8 ปีภาค Z เลยอ่ะ <laughs> เพียงแค่ว่าท่าเล็กไม่ได้ stack แต่ว่าท่าใหญ่เนี่ยคล้ายกันเลย ตรงท่าไม้ตายใหญ่ที่มัน stack defense 50 ว่าว้าวแล้วว่าจ้าบแล้วว่าแจ่มแล้วนะครับ passive มันแจ่มกว่าเยอะหลังจากอัปเดตมาใหม่สำหรับ passive ของเจ้าโกคูตัวนี้หลัง EZA เนาะจะมีการตั้งต้นคีบวก2 ATK Defense บวก 159% มีการได้รับ ATK Defense เพิ่มอีก 59% เมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตายนะครับแล้วก็จะมีการติดการ์ดแน่นอนหากว่าตัวละครนี้เนี่ยทำการเล่นในช่องที่ 1 ของ turn โจมตีสล็อต1จะสามารถมีการ์ดขึ้นมาได้นะครับเป็นตัวละครเล่นช่อง 1 ไปเลยแบบไม่ต้องอะไรมากเพราะว่ามีการ์ดมาให้นะฮะแล้วก็มีลด damage มาให้ด้วยอีก 30% เป็นเวลา 3 turn แรกเมื่อตัวละครตัวนี้เข้ามาใน turn เข้ามาในเกมนะครับก็คือไอ้ลด damage เนี่ยมันเอาไว้มา support ช่วงเริ่มต้นเพราะว่าตัวละครเนี่ยช่วงต้นเกมมันแบบมันจะไม่ได้มีเรื่องของการ stack defense มาก่อนแต่ว่าพอหลังๆเกมเนี่ยพอลด damage หายไปก็ได้ defense จากการ stack ขึ้นมาทดแทนประมาณนั้นคือง่ายๆครับใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยมันก็คือ passive ของโกฮังลำดาบ EZA ช่วงร่างแรกแหละที่ว่าร่างแรกมีลด damage มาให้ช่วงต้นแต่ว่าหลังๆก็จะหายไปแต่ว่ามีผลจาก stack defense ขึ้นมาแทนประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็ความสามารถต่อมาเนี่ยมันจะมีการตีเบิ้ลท่าไม้ตายซ้ำเพิ่มแน่นอนภายใน turn นะครับเมื่อตัวละครเนี่ยได้รับการโจมตีโดนโจมตีเบิ้ลไม้ตายซ้ำตามมาแน่นอนตีมาตีกลับไม่โกงแล้วก็มีการได้รับ ATK Defense เนี่ยเพิ่มอีก 10% สูงสุดถึง 30% ต่อการโจมตีที่ได้รับนะครับโดนตี 3 ครั้งก็จะได้ผลตรงนี้เต็มที่นั่นเองทั้งความถึกและก็ความแรงเพิ่มมา 30% อาจจะดูไม่ได้เป็นตัวเลขที่มากมายแต่ก็เพิ่มอยู่ดีนะฮะแล้วก็ต่อมาเนี่ยมีโอกาสในการ critical บวก 15% ให้ตัวละครตัวนี้ ต่อจำนวนตัวละครฝ่าย super class ทั้งหมดที่อยู่ภายในทีมซึ่งก็บวกสูงสุดก็คือ 59% ซึ่งบอกเลยว่าโกคูเนี่ยมันเล่นกับทีมตัวละครตัวดีอยู่แล้วนะครับถ้าคุณไปหาตัวร้ายใส่เข้ามาในทีมเนี่ยมันก็จะไม่น่าใช่ตัวละครนี้มันเป็นตัวละครตัวดีไงมันเก่งกับพวกลิงก์คู่ตัวดีด้วยกันเองดังนั้นเนี่ยโกคูตัวฟรีเนี่ยครับหลัง EZA เนี่ยมี crit rate ติดตัวใน passive มาให้ 59% ซึ่งแม่งเยอะพอสมควรในการแบบให้มันติดได้แบบบ่อยๆเลยอะเยอะมากๆนะครับยังไม่หนำซ้ำเนี่ยความสามารถต่อมาสามารถ support ให้กับ All Ally ได้ตัวละครทั้งหมดภายใน turn นะครับ cri บวก3 ATK Defense บวก 40% support เพื่อนได้แล้ว sup แรงด้วย 40% ไม่น้อยนะครับความสามารถสุดท้ายก็คือจะมีการได้รับ cri เด้งอีก3 cri แล้วก็ ATK Defense เนี่ยเพิ่มอีก 59% เมื่อทำการโจมตีใส่ตัวละครฝ่ายตัวร้ายหรือว่าเมื่อทำการโจมตีในตัวละครช่องที่ 1 ของ turn ก็คือเล่นสล็อตที่ 1 นะครับนอกจาก passive ในการติดการ์ดตอนเล่นช่อง1เนี่ยไอ้ passive ก็สุดท้ายด้านล่างตรงเนี้ยที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันก็สามารถ run ได้จากการเล่นช่อง 1 เหมือนกัน นั่นหมายความว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้องเจอตัวร้ายถึงจะตีแรงใช่ไหมถึงจะเก่งแต่ตอนเนี้ยตัวร้ายไม่ต้องเจอก็ได้ขอแค่ว่าหยิบตัวเนี้ยครับไปวางไว้ในสล็อตที่ 1 ของ turn ก็จะเก่งแล้วเพราะว่ามันมีการบวก ATK Defense ให้ไปอีกหลังโจมตี cri ก็เด้งเก็บไม้ตายง่ายขึ้นด้วยนะครับ คือผมประทับใจมาก อ่าน passive ก็ว่าดีแล้วเล่นจริงดีกว่านี้เยอะเลยผมบอกให้เล่นจริงแม่งแบบโอ้โหสุดยอดมันเหมือนแบบตัวละครตัวฟรีฟ้าประทานอะเอาง่ายๆนะ มี sup มี damage มีความถึกเล่นช่องหนึ่งคำให้ทีมได้ทำได้ทุกอย่างเลยก็ว่าได้สำหรับตัวละครตัวฟรีเนี่ยสุดยอดไปเลยครับและเป็นตัวฟรีที่ว่าไม่ได้ฟาร์มยากด้วยเป็นตัวฟรีให้กับผู้เล่นใหม่แบบผู้เริ่มต้นเล่นใหม่ได้โคตรดีไปเลยนะฮะถ้ามีตัวนี้ใน ID นะบอกเลยว่าอุ่นใจแน่นอนถ้าคุณทำ EZA เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมองข้ามเขาไม่ได้กับเรื่องของ Active Skill นะครับจะให้พูดถึงหน่อยก็ต้องพูดนะจะให้เราข้ามไปก็ไม่ใช่อยู่ดีเพราะว่า Active มันคือการโจมตีแหละเงื่อนไขในการใช้งานก็คือสามารถใช้งานได้หลังจากเวลาผ่านไป5 turn ในการต่อสู้นะครับซึ่งเวลากดใช้ก็เป็นการโจมตีใช้หมัดไคโอเคนเป็นการทำ damage 30% ชั่วคราวนะครับทำ damage ฟรีก่อนอะไรแบบนั้น ทำให้แบบว่าพวก passive หลังยิงอ่ะก็เริ่มเปอร์เซ็นต์ทำงานด้วยนะเพราะว่ามันคือการโจมตีไม้ตายนั่นเองเวลากด active ถ้าโจมตีอะไรแบบนี้นะครับเผื่อใครอยากเห็น defense หลังโจมตีไงก็กด active ดูได้ว่า defense หลังโจมตีมันเท่าไหร่ประมาณนั้นนะครับส่วนต่อมาเรื่องท้ายก็คือเรื่องของการอัพเส้นทางนะแน่นอนว่ามี crit rate มาให้ตัวที่ 59% เนี่ยมันก็เยอะมากๆอยู่แล้วสำหรับตัวละครตัวนี้ก็เลยไปใส่เบิ้ลนำดีสุดนะครับเบิ้ลนำไปเลยไม่ต้องกลัวว่าต้องเผื่อ crit สักหน่อยดีไหมหรือว่าอะไร crit rate 59% ที่ว่าติดตัวตลอดเวลาเนี่ย มันเยอะอยู่แล้วครับติดตัวตลอดเวลาจริงๆเพราะว่า คุณแค่ต้องเล่นในทีมตัวละครตัวดีอะซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะดังนั้นก็คืออัพเบิลนำซะแต่ว่า <laughs> ผมก็มี crit 16กับเบิล17อยู่ดีถ้าผมแก้เป็นเบิ้ล20 กว่าๆได้ผมก็แก้นะแต่ว่ามันไม่ทันแล้วครับซึ่งก็ช่างมันครับผมไม่แคร์ผมไม่สนละเดี๋ยวเราไปลอง test พลังกันนะครับกับโกคูตัวฟรีตัวนี้นะครับดาวลุงลิง10 EZA เรียบร้อยในทีม 200% ของทีมโกคูก็อตไซยาเดนะฮะไปเราไปลุยกันดีกว่าทุกคน let's go มาทุกคนก็ด่านบูโซนนะฮะเป็นด่านตัวละครตัวดีถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะแบบดูไม่น่าจะเล่นได้เพราะว่ามันเจอตัวดีมันจะไม่เก่งเนาะความสามารถสมัยก่อนก็คือต้องเล่นกับตัวละครตัวร้ายถึงจะตีแรงแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับมันเจอตัวดีมันก็เอาอยู่ได้ในการเล่นช่องหนึ่งนะเพราะว่าเล่นช่องหนึ่งเนี่ยได้ buff เหมือนเจอตัวร้ายทุกอย่างเลย นะซึ่งก็เปิดมา turn แรก turn นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้เขาเนี่ยเล่นช่องหนึ่งไปเลยเพราะว่าเขาเกิดมาเพื่อยืนช่องหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าผมเนี่ยคิดว่ามันก็ เป็นหลักการเดียวกันกับไอตัวเบทังเลยผมว่ามันคือเบทังในยุคสมัยใหม่อ่ะ คืออันนี้ไม่มีคำว่าแบบมาเกี่ยวแล้วว่ามันเป็นตัวกาชาตัวสายฟรีหรือว่าอะไรคือด้านความใหม่มันใหม่กว่าอยู่แล้วยังไงก็แล้วแต่ต่อให้เป็นตัวฟรีหรือตัวกาชาเนี่ยถ้ามันเป็นตัวละครที่ใหม่กว่าเนี่ยมันก็ควรจะเก่งกว่าเพราะว่าเป็นตัวละครในยุคใหม่ยุคปัจจุบันตอนนี้นะครับ ซึ่งอ่ะ ยืนช่องหนึ่งนะครับลิงก์กับ8ปี GT เนี่ยแชร์ด้วยกันอยู่ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อย3ลิงก์ก็พอโอเคลิงก์แชร์อยู่3ลิงก์นะครับยังได้อยู่ผมว่า defense ตั้งต้นเปิดมา 200,000 นี่แหละมันก็จะอารมณ์ประมาณโกฮังลำดาบฮังลำดาบเขียว EZA ก็เปิดมาประมาณนี้แหละหลัก 200,000 กว่าๆถูกปะแล้วก็มีลด damage แถมมาให้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็เล่นอย่างนี้ไปนะครับโดนเตะมาก่อน2ทีนะเก็บไป เนี่ยเล่นช่องหนึ่งก็คือคุณเก็บไม่ถึง18 คีตอนแรกไม่เป็นไรนะครับพอเริ่มโจมตีช่องหนึ่งเนี่ยมันได้คีเด้งอีก3คีเท่ากับว่าเราได้ลั่นท่าไม้ตายใหญ่แน่นอน คือเล่นโกคูตัวเนี้ยทำยังไงก็ได้ให้มันได้ยิงไม้ตายใหญ่ทุก turn เพราะว่าไม้ตายใหญ่มันส่งผลต่อการเพิ่ม defense เรื่อยๆนะเป็นการ stack defense 50ดังนั้นก็คือทุกครั้งที่มันวนกลับมาเนี่ยก็ต้องควรให้มันได้ยิงไม้ตายใหญ่อย่างน้อยต้องได้ยิงนะครับเพราะได้ไม่ได้ยิงเนี่ยถือว่าคุณล้มเหลวในด้านการเล่นตัวละครตัวนี้ พูดอย่างนั้นก็ได้อะเพราะว่าเล่นช่องหนึ่งมันได้คีง่ายอยู่แล้วไง มันโอกาสแทบจะไม่มีเลยที่เกิดว่าคุณจะไม่ได้ยิงท่าใหญ่เวลาเล่นช่องหนึ่งเนาะเนี่ย damage 9 ล้านนะ link 3 link แล้วก็เก็บ passive ไปแล้ว2ครั้ง ต่อยลูกตัวเองติดคินะฮะ ติดเบิ้ลการันตีเพราะว่าเราโดนแตะตัวมาก่อนรอบหนึ่งดักหน้าก็เป็นเบิ้ลการันตีย้ำไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็คินะฮะแล้วก็เบิ้ลอีกรอบหนึ่งนี่ คือ damage มันก็คงไม่ได้แรงถึงขั้นแบบไป10ล้านกว่าๆ20ล้านหรอกแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็มีประสิทธิภาพในการทำ damage ที่ว่าแบบมันมี cri rate หรือว่า cri damage แถมมาให้นะครับ คือง่ายๆมันคือตัวละครยืนค้ำให้ทีมครับจะไปหวัง damage แรงมากมันก็คุณหวังผิดสิ่งแล้วนะครับได้แค่นี้ถือว่าเฟี้ยวมากน้อยแค่ไหนแล้ว ทำหลักแบบเกือบ10ล้านได้ซึ่งเอาจริงถ้าเกิดว่ายืนลิงก์กับคู่ลิงก์มันจริงๆนะแล้ว passive มันเก็บเต็มเนี่ยน่าจะ10ล้านเป็นเรื่องปกติได้อยู่เป็นตัวละครตัวฟรีที่ว่าสามารถไปใส่ในทีมกาชาหลายๆทีมได้เลยนะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำเพราะว่าความสามารถของมันน่ะมันก็เทียบชั้นกับตัวละครกาชาได้ในการยืนช่องหนึ่งไม่แย่ ปัญหาก็คือถ้าไปเจอด่านตีแรงๆตั้งแต่เริ่มเปิดมาเลยเนี่ยอาจจะดูน่ากลัวอยู่บ้างเพราะผมคิดว่าถ้าไปเจอพวกด่านไอโกเบไคโอเคนภาคจักรวาลเนาะ โดนอัดไม้ตายเข้ามาเนี่ยคงมีจุกๆกันเลยแหละเพราะว่า defense มันยังน้อยอยู่ต่อให้มีการ์ดแล้วก็ลด damage ก็ตามแต่ผมว่า น่าจะยังไม่ได้เพียงพอในการรับไม้ตายพวกมันเอาจริงก็มีหลายคนไหมมันก็ไม่น่ามีหลายคนที่สามารถรับไม้ตายช่วงแรกได้นะ นอกจากตัวละครที่แบบว่ามันจะเปิดมาลด damage สูงๆไปเลยพวกแบบโกคู3 Golden Week หรือว่าที่มันมีลด damage สูงๆอ่ะ 70-90% อย่างนั้นอ่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วไอ้ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวละครที่ว่าขึ้นชื่อว่า stack defense นะครับดังนั้นช่วงต้นเกมเนี่ยต่อให้มีลด damage มาคอยรองรับ ว่ามันจะป้องกันดีขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้มันถึกขึ้นอะไรขนาดนั้นมันแค่เอามาคอยคุ้มกันเฉยๆเหมือนเป็นห่อหุ้มเล็กๆนึงอ่ะห่อหุ้มไม่ให้มันตายเร็วเกินไปเพื่อให้มันได้ stack ต่อไปแล้วก็ไปเก่งช่วงกลางเกมถึง late game นะครับเพราะผมคิดว่าถ้าเป็นกลางเกม late game เนี่ยมันน่าจะหายห่วงได้เลยอย่างตอนเนี้ยเราตี stack ไม้ตายใหญ่แค่ครั้งเดียวนะครับจาก defense 200,000 กลายเป็น 390,000 ตั้งต้นแล้ว แล้วต้องบอกว่าความต่างของ defense ตั้งต้นกับตอนหลังโจมตีไม้ตายเนี่ยมันก็คนละเรื่องกันอีกแล้วพอมันยิ่งยิงไปเรื่อยๆทำ damage ถ้าไม้ตายใหญ่เรื่อยๆเนี่ยมันก็ยิ่ง defense ขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะเห็น defense ของมันน่าจะเอื้อมไปเกือบหลักล้านได้เนี่ยบอกเลยว่าไม่แปลก แบบหลักล้านตั้งต้นด้วยนะไม่ใช่ว่าหลักล้านหลังยิงหรืออะไรนะครับเพราะหลังยิงเนี่ยมันบวกถึงล้านแน่นอนผมคิดว่าหลังยิงเธอเนี่ยก็น่าจะถึงล้านได้นะเอาจริงปะ ด้วยความที่ว่ามันมีก้อนหลังยิง2ก้อนเลยที่เป็นก้อนบวก ATK Defense 59% ก็คือตอนยิงช่อง1กับตอนโจมตีท่าไม้ตายนะครับ damage 11,600,000 แล้วตอนนี้นี่ เป็นไงเก็บ24 คีแล้วก็ passive เต็มก็จะยิง11ล้านได้แล้วก็การันตีติดเบิ้ลนะครับ7ล้าน คือต่อให้ตัวมันเองตี10ล้านต้นๆนะแต่มันก็เป็น10ล้านต้นๆที่ว่าแบบตีคีได้ง่ายนะ cri rate มันเยอะ เพราะว่าบางตัวละครมันก็คือ damage แรงจริงแต่แบบมันต้องไปนั่งปลดทาง up จากเส้นทางเอาเองอะ บางตัวละครที่มันจะเป็นประเภทที่ว่าแบบ damage เปอร์เซ็นต์เยอะแต่ว่าไม่มีเรื่องของพวกการแบบน่ะประสิทธิภาพอะครับตีเบิ้ลตีคีไม่มีเลยอย่างเงี้ยก็ต้องไปนั่งหาปลดทางเอาเองอีก ซึ่งมันก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบไม่ใช่ว่ามันแย่หรืออะไรแต่แบบมันต้องปลดอะเพื่อเอาตรงเนี้ยเพื่อเอา buff ตีคีได้กับตีเบิ้ลได้ดังนั้นน่ะ ถ้าเป็นตัวละครไหนที่แบบมันมีทั้ง damage และการตีคีตีเบิ้ลใน passive มาให้อยู่แล้วอะมันก็ย่อมดีเสมอนะครับ รอบนี้เรามี LR Goku Prime Battle มาจอยสนามด้วยนะครับเราก็จัดไปกันเลยนี่ อ่ะอันนี้เป็นการกลับมาครั้งที่3มั้งของตัวโกคูของเรานะครับ defense ตอนนี้ตั้งต้นอยู่ที่ 570,000 นะ ถือว่า stack ไวมากจาก turn แรก 200,000 ตี1ครั้งวนกลับมาเป็น 390,000 380,000 ตีอีกครั้งวนกลับมาเป็น 500,000 แต่ว่า turn เนี่ยมี support จากเอโกปวดไหล่ไงมันก็เลยจะดูมี defense เด้งขึ้นมาเยอะผิดปกติแต่ก็ครึ่งล้านแล้วจังหวะนี้ เล่นแค่3 turn defense ครึ่งล้านแล้วฮะ บอกเลยว่า perfect จริงๆซึ่งตอนนี้ในเวลาเดียวกันก็คือลด damage หายไปแล้วเนาะ แต่ก็รับได้ครับ 500,000 กว่ามีการ์ด แล้วหลังยิงอ่ะถึงล้านแน่ๆยิ่งมันติดเบิ้ลจากท่าเล็กเพิ่มก็ยิ่งแล้วใหญ่อะ <laughs> ท่าใหญ่ก็เพิ่ม defense stack 50ท่าเล็กก็เพิ่ม defense 50% เหมือนกันแต่เพิ่มแค่ turn เดียวก็คือภายใน turn นี้ ดังนั้นหลังยิงไปแล้วนะครับสบายครับต่อให้ด่านจะตีแรงขนาดไหนคุณให้โกคูเวอร์ชัน C ยิงแม้ตายไปก่อนแล้ว defense มัน stack มาช่วงกลางเกมเนี่ยบอกเลยว่าโคตรถึกถึกแบบตัวกาชาฉลองใหญ่ได้เลยในตอนนี้ผมกล้าพูดถ้าเปรียบเทียบกับตัวละครกาชาที่ผ่านมาเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดไงเป็นตัวใหม่กว่า นะครับ มันก็คงแบบควรจะเก่งแหละเพราะว่ามันใกล้10ปีแล้วไง10ปีคงนำไปกว่านี้อีกเยอะนะฮะพูดถึงแล้ว จริงๆผมกะจะมาใช้ตอนมี support 8ปีนะแต่ว่ามันเหมือนจะผิดพลาดไปหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันแล้วกันเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนได้ดู defense หลังโจมตีไว้ว่ามันเท่าไหร่เผื่อใครเนี่ย มันจะมีบางคนนะครับที่แบบต้องเห็นตัวเลขก่อนนะถึงค่อยเชื่อเลยดังนั้นมาเรามาลองดูกันว่า defense หลังโจมตีเนี่ยจาก 650,000 นะครับหลังจากโจมตีไม่ตายได้ buff เปอร์เซ็นต์ defense 59% 2 ครั้งเนี่ยมันจะขึ้นไปกี่ล้านเดี๋ยวมาลองดูครับมา เราจะมาใช้หมัดไคโอกันเลย
もう戦えねえはずだ。
เอาจริงๆนี่บอกเลยว่าถ้าผมเล่นกด Active ช่องหนึ่งเนี่ย Defense จะได้เด้งมากกว่านี้นะผมลืมไปว่ะ พอเล่นช่องหนึ่งก็ได้เอฟเฟกหลังโจมตีช่องหนึ่งไปด้วยแต่ว่าอันนี้นะครับอันเนี้ยได้ passive หลังยิงแค่ก้อนเดียวได้มาแค่ก้อนเดียวนะครับจาก 600,000 Defense เป็น 950,000 นะฮะ ซึ่ง ถ้าผมยิงช่องหนึ่งเนี่ย ก้อนจาก passive อะก็จะทำงานอีกนะ ก้อนจาก passive ที่ได้ ATK Defense 59% ตรงเนี้ยครับคิบวก3 ATK Defense บวก 59% เมื่อตีตัวละครตัวร้ายหรือว่าตีในช่องที่1ก็จะเด้งไปอีกทำให้จาก 950,000 เนี่ยก็เด้งไปอีกแล้วก็เริ่มลั่นไม้ตายก็เด้งไปอีกนะจากเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายเล็กและท่าใหญ่บอกเลยว่าเนี่ยครับความถึกของมันไม่ธรรมดา นะเอาจริงผมว่า Active อะ damage อะเป็นของแถมเว้ยเราสามารถใช้จังหวะแบบเนี้ยเพื่อกด Active แล้วเอา Defense ตั้งต้นให้มันเยอะได้เพื่อไปยืนรับไม้ตายช่องหนึ่ง เพราะถึงแม้ตัวละครนี้มันจะถึกมากในช่วงกลางเกมก็ตามแต่ว่ามันจะไม่ได้ไร้เทียมทานเท่าหลังยิงอยู่แล้ว ถ้าคุณอยากให้มันได้แบบรับไม้ตายดักหน้าจังๆดีๆอ่ะก็กด Active เพื่อทำให้ Defense ตั้งต้นอ่ะมันเยอะขึ้นก็ได้นะ เผื่อใครมั่นใจหรือว่ามีตัวละคร2ไม้ตายคอยดูให้ว่าเธอนี้มันยิงไม้ตายอัดหน้าเข้ามาเนี่ยก็สามารถเก็บ Active ของโกคูอ่ะกดใช้เพื่อเด้ง Defense ได้ เพราะเป็นอย่างนั้นน่าจะ work กว่านะกับการที่ว่า Defense เปิดมาเมื่อกี้มันแค่ 650,000 ไง ถ้าเรากด Active ไปก่อนก็คือจะมี Defense ในการ รับการป้องกันได้ดีกว่า ในการโดนดักหน้านะย้ำแค่ว่าการโดนดักหน้านะหลังยิงก็เท่าทุนนั่นแหละเหมือนเดิมเลยสบายๆนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว Active Skill ของมันก็คือไม่ได้มีเงื่อนไขที่ยากเย็นอะไรแค่เข้า turn 5เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยเข้า turn 5ปุ๊บอยู่ใช้งานติดตัวตลอด ตราบใดที่ว่าคุณยังไม่กดใช้อ่ะมันก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาและงั้นคุณสามารถเลือกใช้ได้แบบฟรีสไตล์ในการเพิ่ม defense ของมันนะครับแจ่มมากๆครั้งนี้นะครับเราจะเริ่ม turn มาแบบเปิดสวยๆเลยเพราะมีคู่ลิงก์ก็คือ LR Goku Kaioken ตอน 7 ปี part 2นะครับตัวเนี้ยผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ว่าถ้าได้ EZA เนี่ยก็จะนำให้ตัวโกคูของเราไซย่าซาก้าเนี่ยที่มันมีประโยชน์อยู่แล้วอ่ะก็จะดูเด่นขึ้นไปอีกนะเพราะตอนนี้ไอ้ตัวนี้ได้ EZA ไปแล้วเหลือแค่ว่าคู่ลิงก์ของเขาก็คือโกคูไคโอเคนแดงนะครับถ้าได้ EZA บอกเลยว่า น่าจะต้องเป็นคู่ที่สุดยอดมากๆคู่หนึ่งเลยก็ว่าได้ นะมา เพราะว่าตอนนี้ไอ้โกคู LR ไคโอเคนก็ยังยิง damage หลัก10ล้านง่ายๆเนาะถ้ามันได้ EZA ก็คือตีไปเลยว่าขึ้นไปอีก10ล้านน่ะ damage 20ล้าน easy แน่นอน ลิงก์กับ LR ไคโอเคนนะครับ defense เปิดมา 201,000 ประมาณนี้ไล่เลี่ยกันไม่ได้ห่างกันมากแต่ว่าเรื่องของ damage นี่ล่ะจะเท่าไหร่ เพราะว่าลิงก์แชร์เยอะมากแล้วก็โดนเตะมาก่อนหนึ่งที damage 11,900,000นะครับ ถือว่าเทียบกับครั้งเมื่อกี้ได้เลยที่ว่าเก็บ passive เต็มแล้วแต่ว่าลิงก์ไม่ดีเท่านี้ ลิงก์ได้แค่ประมาณ3ลิงก์ประมาณนั้นน่ะ ก็จะยิงตอนเก็บ passive เต็มได้ประมาณ11ล้านกว่าๆแต่ว่าอันนี้โดนเตะครั้งเดียวนะแต่เก็บ24คิมีลิงก์เป็น LR ไคโอเคน damage เดือดกว่าเดิมนะครับ คิดว่า passive เต็มคงไปหลัก 12 ถึง 13 ล้านได้เลยแหละ ต้องรอดู turn ต่อไปว่า turn ต่อไปเนี่ยมันจะยิงเท่าไหร่นะ เพราะว่าพอมันยืนคู่ลิงก์กันเนี่ยมันเก็บ24คิง่ายไง มาเรามาหาคำตอบกันใหม่กับ damage ของมันตอนเก็บ passive เต็มนะ แต่ว่าคงได้ตี one shot อย่างน้อยก็ยังดีที่ว่าแบบให้โกคูเราตีก่อนก็คือถือว่าเพิ่ม defense ได้นะครับถือว่าผ่านเงื่อนไขของเรา ยังไงเวลามันโผล่มาในเกมอ่ะก็ต้องให้มันได้โจมตีเพื่อเอา defense ก่อนซึ่งมันก็ทำง่ายเพราะว่าตัวมันเองอ่ะยืนค้ำช่องหนึ่งอยู่แล้วตัวละครช่องหนึ่งก็คือได้โจมตีก่อนเพื่อนนะครับไม่แปลกว่าทำไมถึงได้โจมตีก่อนได้สิทธิ์ในการทำเอฟเฟกต์ stack อะไรก่อนเพื่อน นี่แหละ13ล้านเลย อันนี้คือสภาพแบบ ไม่มี support จากใครทั้งนั้นนะนอกจากตัวละครมันเองแล้วก็เป็นคู่ลิงก์ที่ดีกับมัน แล้วก็ passive ก็เต็มนะ damage 13ล้านนะครับทำเป็นเล่นนะ13ล้านมันแรงมากนะเว้ย ตัวฟรีที่มันเป็นตัวเน้นยืนป้องกันทีมอะ ยืนป้องกันยืน sup แล้วก็13ล้านมี cri rate ด้วย cri rate ไม่ต่ำด้วยนะ 59% ครับ สิ่งที่ผมอยากทำก็ได้เริ่มขึ้นแล้วกับการกด Standby Support 8 ปีนะฮะ รอบนี้จะได้เห็น damage อันทรงพลังแท้จริงและเป็น damage ที่น่าจะทำได้มากสุดของมันแล้วนะครับก็คือมี support จากเบต้าแล้วก็มีคู่ลิงก์กับ LR ไคโอเคนแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้เห็นกันหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เล่นแบบไม่ได้เล่นกับไอ้คู่ LR ไคโอเคนอยู่แล้วครับเพราะว่าตัวมันน่าจะบางกรอบเกินไปกับยุคสมัยใหม่นะยังไม่ไหวต้องรอได้ EZA แต่ว่า เพื่อเป็นการโชว์ damage อันทรงพลังใน turn นี้นะครับมาลองดูดีกว่าว่ามันจะยิงเท่าไหร่นะฮะ turn นี้มา ช่องหนึ่งไปเลย ติดเบิ้ลการันตีย้ำๆเข้ามาเนี่ยสะใจฮะ ระหว่างเดียวกันก็คือเมื่อกี้ผมเห็น defense มันไปหลัก 680,000 แล้ว 680,000 ตั้งต้น damage 16 ล้านนะครับมี8ปีมาช่วยยิงขึ้นไปหลายล้านมาก ติดคินะฮะ10 ล้านการันตีเบิ้ลตามมาเป็น9 ล้าน 9นี่โอ้โห damage สุดยอดอะตัวแม่งอะไม่ต้องพูดอะไรแล้วอะไม่ต้องอวยแล้วอีกรอบนึง10 ล้าน จังหวะนี้คือไม่คีก็ไม่ว่าแล้วอะจริงๆ แค่มันยืนค้ำให้ทีมแล้วนี่ก็เป็นบุญคุณอันใหญ่หลวงแล้วเว้ยยืนค้ำได้ sup ได้ส่วนนี้18 ล้านนะฮะ LR ไคโอเคน18 ล้านเดี๋ยวนะเชี่ย EZA นี่30 ล้านได้ง่ายๆแน่เลยว่ะ <laughs> ยิง18 ล้านได้ไม่ธรรมดานะโดนยัดไม้ตายซึ่งเราใช้วิสอยู่ไม่น่าจะเจ็บ เขาเรียกว่าไม่น่าจะตายมากกว่าเจ็บนี่อาจจะเจ็บอยู่เจ็บจริงด้วย 380,000 นะแต่ก็รอดนะฮะ โอเค เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปของ LR Goku เวอร์ชัน4นะครับ เป็นตัวละครที่แกร่งมากๆของตัวฟรีเลยแหละ เพราะว่าทำได้แทบจะทุกอย่าง ที่มันช่วยให้ทีมเก่งขึ้น support เพื่อน sup ได้ ไม่ต้องไปกด sup จาก Active หรือว่าอะไร support ก็คือโผล่หน้ามาใน turn เนี่ยคิบวก 3 ให้เพื่อน ATK Defense ให้เพื่อน 40% ซึ่งมันก็เยอะเอาเรื่องเลย ในด้านของการทำ damage ก็ ยิงหลัก 10 ล้านง่ายๆ ซึ่งเป็น 10 ล้านที่ว่าลุ้นคิได้นะครับ โอกาสคิ 59% ค่อนข้างจะหวังพึ่งได้เหมือนกันนะอาจจะมีบ้างแหละที่แบบมันไม่ยอมติดอะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ควรจะติดนะครับ ส่วนใหญ่มันจะติดอยู่บ้าง ในด้านป้องกันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีสุดแล้วของตัวละครตัวนี้นะครับ เป็นตัวละครที่ว่าป้องกันเก่งมาก เล่นช่องหนึ่งให้ทีมแล้วมีพลังป้องกันที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเล่นนานยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะน่าเป็นห่วงที่ว่าแบบว่ามันมีแค่ defense 200,000อะไรอย่างเงี้ยนิดเดียว แต่ว่าหลังจากเริ่มตีไปสัก turn 2 turn เนี่ยมันก็เด้งไป 500,000 600,000 ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ นั่นแหละน่าเป็นห่วงแค่ช่วงต้นเกม แล้วน่าเป็นห่วงต้นเกมก็คือน่าเป็นห่วงกับด่านที่ว่าเก่งต้นเกมด้วยนะด่านที่ว่าเปิดมาแล้วตีแรงเลย ซึ่งมันมีแหละ แต่ว่ามันผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ด่านที่แบบจะเป็นด่านเยอะมากอะด่านที่ว่าเปิดมาแล้วแรงเลยอะส่วนใหญ่แทบทุกด่านก็เปิดมาต้องให้เราได้บิวอะไรไปก่อน ต่อให้เปิดมาแรงเลยเนี่ย ผมว่าตัวอย่างโกคูเนี่ย ระยะต้นเกมของมันนะก็น่าจะพอเอาอยู่ได้นะกับหลาย ๆ ด่าน เพราะว่ามีลด damage แถมมาให้ เอาง่ายๆเนี่ยคุณกดวิส1ชิ้นน่ะก็รับประกันได้เลยว่าคุณรอดแน่นอนในช่วง turn แรก เพราะว่าลด damage ทับซ้อนกัน แล้วก็มีการติดการ์ดในการยืนช่องหนึ่งนะฮะงั้นคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เช่นเคยนะครับ ใครมีความเห็นยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะฮะก็โอเคครับ ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป bye bye ครับผม